สวัสดีค่ะ วันนี้อุ่นก็จะมา Review ข้อสอบครูผู้ช่วยวิชาภาษาอังกฤษกันนะคะ ก็ข้อสอบก็ไม่ได้เอาจากที่อื่นเลยก็ search เน็ตเอา เป็นข้อสอบภาษาอังกฤษครูผู้ช่วยเนาะ ก็อันนี้เป็นวิชาเอกที่เราจะ Review กันจะเป็นวิชาความรู้ความสามารถด้านภาษาอังกฤษ ก็คืออุ่นอยากทำ Review ตรงช่วง part ภาษาอังกฤษของภาคกค่ะ ที่เพื่อนทุกคนจะได้เจอกัน รู้สึกว่ามันน่าจะครอบคลุมแบบ เพื่อนหลายๆคนมากกว่า แล้วก็วิชาเอกภาษาอังกฤษ คิดว่าเพื่อนที่จบวิชาเอกภาษาอังกฤษมาอย่างเงี้ย แล้วพอทำข้อสอบแล้วคงจะผ่านได้สบายเลย คนที่ไม่ได้จบมาโดยตรงน่าจะต้องการมันมากกว่าอย่างเงี้ย ก็จะชิลๆเนาะ เพราะว่าข้อสอบก็ไม่ได้มีหลายข้อ มีแค่ไม่เกิน5ข้อมั้งใน part ใช่ไหม แล้วก็ตัวเนื้อหาจริงๆก็ออกเป็น general มาก ไม่ได้เจาะลึกมาก คลิปนี้ก็เลยจะเป็นแนวว่า พอจะเป็นแนวมาแบบมาทำโจทย์ด้วยกันเฉลยด้วยกันมากกว่า ถ้าเกิดใครมีคำถามก็ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ นี่ข้อสอบความรู้ความสามารถภาษาอังกฤษที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงาน อันนี้เมื่อกี้มาจาก True ปลูกปัญญาใช่ไหมคะ แต่ว่า True ก็คือเอามาจาก Facebook ของคุณชัยอานนท์แก้วเงินอีกทีหนึ่ง ข้อสอบมีทั้งหมด 60 ข้อ แล้วก็มีเฉลยมาให้แล้ว แต่ว่าไม่ได้มีคำอธิบาย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปทำข้อสอบด้วยกันเลยดีกว่า อาจจะแบ่งเป็น EP ย่อยๆนะคะ ก็จะได้ไม่ง่วงเกินไป อ่ะ โอเค part แรกเป็น Basic Grammar เนาะ โอเค เราก็มาเริ่มข้อแรกกันเลยนะคะ ข้อแรกบอกว่า we can go out now ก็คือเราออกจากบ้านได้แล้ว แล้วก็เราก็มาสังเกต choice ใช่ปะ ข้อ A ถึงข้อ D ทุกข้อก็คือเกี่ยวกับ rain หมดเลย ก็คือฝนตกใช่ไหม ในโจทย์มันบอกว่าออกจากบ้านได้แล้ว แสดงว่าฝนตกหรือไม่ตกคะ ก็คือไม่ตก เพราะฉะนั้นเราตัดข้อ C กับข้อ D ทิ้งใช่ไหม เหลือ A กับ B A กับ B อ่ะให้ความหมายเหมือนกันเลย ก็คือ ฝนมันหยุดตกแล้วใช่ไหม มันไม่ตก แต่ว่าเลือกข้อไหนดี ในทางโครงสร้างมันก็ถูกเหมือนกันทั้งสองข้อใช่ไหม แต่ว่าเราก็มาสังเกตคำนี้ คำว่า now now แปลว่าเดี๋ยวนี้ ตอนนี้ tense ไหนเอ่ย เป็น present อะไรเอ่ย เออ present con ใช่ไหม present continue continue ก็คือโครงสร้างมันคืออะไร subject บวก verb to be แล้วก็ตามด้วย verb ing ใช่ไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะตอบ A หรือ B ข้อนี้ตอบ A ค่ะ ตอบ isn't raining ข้อนี้ก็เลยตอบ A โดยมีkeyword ที่คำว่า now ก็คือตอนนี้ ต่อไปข้อ 2 แคทเธอรีน ตัวเองเวลาตัวเองทำโจทย์grammar แล้วถ้าเกิดมันถาม tense อะตัวเองจะต้องสังเกตที่ verb ของมันอะที่กริยาของมันว่ามันเป็นช่องไหน อย่างข้อนี้ตัวเองไม่ต้องคิดอะไรมากเลยเว้ย ตัวเองดูเลย มันตอบ มันให้ was มา was เป็นช่องสองถูกไหม เออ มันเป็นช่องสอง เพราะฉะนั้นก็ต้องหา verb ช่องสองมาใส่ด้วยอะซึ่งข้อนี้มีแค่choice เดียวเองคือข้อ C ถูกปะเออ ได้ละ ต่อไป ข้อที่ 3 hungry hungry แปลว่าหิว เป็น adjective adjective จะมาโดดๆไม่ได้ จะมาบอกว่า I happy I hungry แบบนี้ไม่ได้ จะต้องมี verb to be ซึ่งข้อนี้ verb to be ก็มีแค่ข้อเดียวคือข้อ C ใช่ไหมที่เป็น am แล้วถามว่า เอ้ย แต่ว่าบางทีก็เคยเห็นอยู่นะ get angry get hungry ได้อยู่เว้ย ความหมายได้ แต่ว่าตัวเองดูประโยคนี้ ประโยคบอกว่า I จุดจุดจุด hungry, let's go out ดูตรงนี้ตัวเอง Let's go and have something to eat ก็คือประโยคคือเขาชวนให้เราไปหาอะไรกินก็แบบ เฮ้ย แกหิวแล้วอะไปหาอะไรกินดีกว่า ประโยคนี้เป็นประโยคเชิญชวนใช่ไหม เออ แล้วมันก็เป็นประโยคก็คือถ้าเกิดในชีวิตจริงประโยคเนี้ยมันเป็นบอกเล่าหรือเป็นประโยคที่เขากำลังพูดกันอยู่สนทนากันอยู่ ก็คือสนทนากันอยู่ใช่ไหมคือมันเป็นประโยคของการแบบ เฮ้ยแกชวนเลยไปเลยปะอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นอ่ะมันเป็นการสนทนาเราก็เลยใช้ getting ก็ได้ I am getting hungry ต่อไป ข้อ 4 ข้อนี้ spare time แปลว่า free time อะความหมายเดียวกันเลย แต่เขาแค่เปลี่ยนคำให้เราแบบตกใจนิดหน่อย ใช่ไหมว่า เอออะไร spare time what จุดจุด in your spare time ใช่ไหม Do you have any hobbies เธอทำอะไรเวลาว่างใช่ป่ะ hobby ก็คืองานอดิเรก เออ ใช้อะไร ข้างหน้าข้างหลังมันต้องเท่ากันถูกป่ะ อันเนี้ยใช้ do ข้างหลังใช้ do ข้างหน้าก็ใช้ do did อะตัดทิ้งไปเลยเนาะ แล้วก็จะทำอะไรทำเสร็จไปแล้วไม่เกี่ยวกัน เหตุผลที่ไม่ตอบข้อ A เพราะว่ามันถามกิจวัตรประจำวันถูกไหม กิจวัตรประจำวันหรือสิ่งที่เราทำทุกวันอย่างเงี้ย เป็นนิสัย อันนี้จะเป็น present simple tense ใช่ไหม เป็น present simple ซึ่งก็คือกริยาแล้วก็ตาม ก็คือ subject แล้วก็ตามด้วย verb เลย ถูกปะไปต่อค่ะ ต่อไปข้อ 5 The weather was เห็นไหม ต้องดูอะไรก่อน ดู tense ของมันก่อน ตัวเองเห็นคำว่า was ใหญ่ไป อ่ะ ตัวเองเห็นคำว่า was แล้ว ข้างหลังก็เป็น was อีก แสดงว่าอันเนี้ยจะต้องเป็น past tense แล้วแหละ เป็นอดีตต้องเป็น verb ช่องสอง ข้อไหนมีช่องสองบ้างคะ มีแค่ข้อเดียวคือข้อ D dog ที่เหลือตัดทิ้งหมดเลย เห็นไหม ไม่ยากเลย ต่อไปข้อ 6 Louis usually ตัวเองเห็นคำว่า usually แสดงว่าบอกเป็น present simple tense บอกถึงความเป็นปกติใช่ไหม ปกติ Louis จะโทรหาฉันตอนไหน ตอนวันศุกร์ โอเค present simple tense ใช่ไหม Louis มีกี่คน คนเดียว เพราะฉะนั้น calls ต้องเติม s ไม่เป็นข้อ B ก็ข้อ D อ่ะ ต่อไป ตัวเองเห็นคำว่า but but แปลว่า แต่คำว่าแต่ก็คือเชื่อมโยงหรือขัดแย้งกันคะ แต่ขัดแย้งกันก็คือปกติอะเขาโทรมา แต่โทรหรือไม่โทร ใช่ไหม คือปกติ ประโยคข้างหน้าเป็นบวกใช่ไหม เป็นบอกเล่าว่าปกติเขาโทรมาหลัง but จะต้องเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกัน ก็จะต้องเป็นปฏิเสธ ข้อนี้ก็เลยตอบข้อ B ถ้าเกิดว่าประโยคข้างหน้าเป็นประโยคปฏิเสธ เป็นเครื่องหมายลบ หลัง but ก็จะเป็นบวก เป็นบอกเล่า สลับกันเสมอเลย เพราะว่าคำว่า but ใช้เชื่อมประโยคขัดแย้งกัน โอเคไหม เขาอธิบายเร็วไปปะ ถ้าเกิดมันเร็วไปอะไรยังไงก็พิมพ์มาบอกเขาเลยละกัน เดี๋ยวลองอีกสักข้อเนาะ หน้านี้มี 9 ข้อ งั้นขอให้จบข้อ 9 เนาะ ทำหน้าแรกก่อน ถ้าเกิดว่าอธิบายไม่เข้าใจหรือว่าพูดเร็วไป หรือว่าอธิบายไม่ค่อยลึก หรือว่าอธิบายเยอะไปอะไรเงี้ย ก็ตัวเองคอมเมนต์มา มา ต่อไป why จุดๆๆนึกถึงสถานการณ์ตัวเอง ทำไมอ่ะเธอมองฉันแบบนี้ ทุกข้อเป็นคำว่า look หมดเลย look แปลว่ามองใช่ไหม ทำไมเธอมองฉันแบบเนี้ย What's the matter มีอะไรปะ ประโยคเนี้ย ถ้าอยู่ในสถานการณ์นะ คือเป็นการบรรยายหรือเขาคุยกันตัวเอง ใช่ เขาคุยกัน เขาคุยกันเดี๋ยวนี้ เขาคุยกันตอนนี้ เป็นสิ่งที่กำลังทำตอนนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเอาอะไร เป็น present continue สิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นน่ะ จะต้องมี verb อะไร verb to be แล้วก็ตามด้วย verb ing ใช่ไหม คราวนี้มี 2 ข้อ คือข้อ A กับข้อ C ต่างกันแค่ข้อ A อ่ะ มันเป็น verb to be เหมือนกัน แต่มันใช้คำว่า were ซึ่ง were เป็นอดีต ส่วนข้อ C ใช้คำว่า are เป็นปัจจุบัน คราวนี้ประโยคนี้คือเขาพูดกันตอนไหน พูดกันตอนนี้ พูดกันเดี๋ยวนี้ เพราะฉะนั้นตอบ A หรือ C ตอบข้อ C โอเค ต่อไปอีก 2 ข้อสุดท้าย ข้อ 8 the phone จุดๆๆ three time เห็นคำว่า were ปะ นี่ ตอนที่เราอะ having dinner คือเราทานอาหารเย็นอยู่ เมื่อคืน เพราะฉะนั้นมันเป็นอดีตไปแล้วใช่ไหม มี 2 ข้อเป็นอดีตตัวเอง มีข้อ C กับข้อ D จะรู้ได้ยังไงว่ามันเป็น continue หรือว่ามันเป็น present ขอโทษค่ะ เป็น past simple เฉยๆ เป็นแค่ simple ให้สังเกตที่คำว่าอะไร ให้สังเกตที่คำว่า three time ที่จริง three time อันนี้ต้องเติม s ด้วยนะ time อันนี้ไม่ได้แปลว่าเวลา แต่ว่า time อันนี้แปลว่าครั้ง บอกจำนวนครั้ง เพราะฉะนั้นนับได้ว่ากี่ครั้งอะ3ครั้ง เออ มันดัง3ครั้ง บอกจำนวนอะไรเลย เป็นแรงค่ะ บอกความถี่เลยว่า รวมแล้ว3ครั้ง ก็จะเป็น past simple tense ข้อสุดท้ายแล้วลิซ่าจ้า ลิซ่าตึ๊ดๆๆตัวเองเห็นคำว่า yesterday ตัดข้อ C ทิ้ง ตัดข้อ B ทิ้ง จะบอกว่าเมื่อวานนะลิซ่าไปทำงานปะ ไม่ไป She wasn't feeling well เขารู้สึกไม่ค่อยสบายใช่ปะ เอาข้อไหนดี ตัวเองเห็นคำว่า yesterday ไหม มันแค่บอกว่าเมื่อวาน ซึ่งก็ไม่ได้ชี้เฉพาะอะไรมากมายใช่ไหม ก็เป็นการประโยคบอกเล่าธรรมดา เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อ A โอเค ครบ 9 ข้อแล้ว มีคำถามหรือว่าจะอยากให้ปรับอะไรยังไงก็คอมเมนต์มานะคะ ก็โอเค สำหรับวันนี้ Good night ค่ะ